รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วม on tour โดยก๊าซหุงต้มปตท พริกไทยตาไร่ทิพย์
おはようございます สวัสดีค่ะ Preawpakth ออนทัวร์มาแล้วค่ะ กินเที่ยวเปรี้ยวทุกภาคกับ Preawpakth ออนทัวร์นะคะ ตอนนี้ค่ะเรามา on tour กันต่อที่ต่างประเทศที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ แต่ว่า แอมเนี่ยไม่รู้ไปไหนนะคะนัดจอยมาตั้งแต่ตี 3ตี 4ค่ะ ที่ท่าเรือโทมาโคไมเนี่ยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าแอมหายไปไหนค่ะ นี่แบบเช้ามากๆเลย แล้วก็หนาวด้วยอ่ะ แอม แอม ขึ้นมาจากเรือได้ยังไงอ่ะ
เมื่อคืนไปหาปลามาใช่ลงเรือไปกับเขาเนี่ยโหแบบสนุกมาก
ถามจริง
ไปจับสัตว์ทะเลมาเพียบเลย
เฮ้ย โอ้ย มีได้กุ้งหอยปูปลามาเพียบเลยดูหน่อยดิ
แหมระดับแอมแล้วจะเหลือเหรอ <laughs> เราไม่ได้เขาอะได้เราไปให้กำลังใจเขาก็ได้เยอะเลยมีปลาแซลมอนมีปลาอะไรเต็มไปหมดเลย
ได้มาเยอะเลยดิ ที่ท่าเรือโทมาโคไมเนี่ยเขาจะแบบว่าเหมือนมีชาวประมงไปจับปลามาใช่ไหมแล้วก็จะมาไว้ที่นี่แล้วก็คัดแยกเกรดต่างๆ
ถูก
แล้วก็ส่งไปตามตลาดปลาประมูลปลากันต่อ
เนี่ยจออย่างที่เห็นนะฮะคุณผู้ชมด้วยนะครับก็ทั้งหมดเนี่ยที่เอามาก็ส่วนใหญ่เป็นปลาแซลมอนนะครับแล้วก็เขาก็จะมาคัดกันตรงนี้ว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียแยกกันไปแล้วก็คัดเกรดด้วยเกรด
นี่ ค่ะ
A เกรด B
หลายคนเคยทานปลาแซลมอนนะแต่อาจจะไม่เคยเห็นว่าจริงๆแล้วหน้าปลาแซลมอนคือเป็นแบบเนี้ย
อ่าฮะ ปกติเห็นแต่เนื้อชมพูชมพูมาใช่ไหม
เป็นสีเป็นสีส้มๆชมพูแต่คือจริงๆนี่คือปลาแซลมอนนะคะ
แล้วก็ตัวนี้ก็ตัวผู้ นะจำได้ไหมที่ดูกระโหลก
อ๋อ ใช่คือเขาจะแบบแหลมๆหน่อย เขาทำอะไรกันอยู่อ่ะ
อ๋อตอนนี้เขากำลังประมูลปลาอยู่แต่ว่าจอยต้องแบบว่าเบาๆห้ามเสียงดังเพราะว่าตรงนี้เขาต้องใช้แบบเสียงประมูลแล้วก็ห้ามยกไม้ยกมือด้วยเดี๋ยวเขางง
ทำไมอ่ะ อ๋อ คือต้องบอกว่าที่นี่นะคะเขามีชื่อเสียงมากเลยในเรื่องของปลาแซลมอนกับหอยปีกนก
<laughs> ใช่ ถูก อ่าฮะ
และด้านหลังเราเนี่ยเขาประมูลปลาแซลมอนกันอยู่นะคะซึ่งเขามีวิธีคือแต่ละคนเนี่ยก็จะมีกระดาษอยู่ในมือใช่ไหมแล้วก็จะเขียนราคาที่ตัวเองประมูลแล้วก็ดูว่าใครให้ราคามากที่สุดคนนั้นก็จะได้ปลาตัวนั้นไป
ใช่ อ่าฮะ ใช่ อ่าฮะ ใช่
พอได้เสร็จปุ๊บก็ยกปลาไปเลย
ง่ายๆไปแล้ว
แล้วอันนี้นะแอม
อันนี้ก็ประมูลยกถาดเลย
อ๋อคือทั้งถาดเลย
ไม่ได้แยกเป็นตัวถ้าตัวเล็กๆนี้เขาใส่รวมๆกันไปก็แต่จะเขียนน้ำหนักไว้ว่าเท่าไหร่ไม่ตัวเลข
อ๋อ
อันนี้จะเป็นน้ำหนักปลา นี่เป็นไงนี่เขาเรียกว่าหอยปีกนกนะ
ใช่แล้วหรือว่าคนที่นี่เขาเรียกว่าฮอกคิไก
ใช
ก็คือมี่ชื่อเสียงมากของโทมาโคไมเลยสำหรับหอยปีกนกค่ะ
เป็นที่สร้างชื่อของที่นี่เลยเพราะว่าจับได้ที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่จะได้เกรด
ใช่แล้วค่ะ
A
ใช่
ตัวจะใหญ่อย่างนี้เลยฮะ
คือนอกจากจะเกรดเอแล้วคือที่ฮอกไกโดนั่นคือจับได้มากที่สุดในญี่ปุ่นด้วยก็คือที่นี่เลย
แน่นๆอ่าฮะ ใช่ไหม เออ
อันนี้แหละเชื่อว่าเป็นปลาที่หลายคนชื่นชอบเลยนะคะกับปลาทูน่าหรือว่ามากุโระ
อ่าฮะ
ซึ่งต้องบอกว่ามีส่วนที่คนนิยมมากอย่างโอโทโร่อย่างเงี้ยเนอะที่คนนิยมทานกันก็คือนี่เลยเราเห็นกันสดๆเลยว่าแบบว่า
อ่าฮะ
คือแบบเนื้อยังแดงอยู่เลยอ่ะ
คือตอนนี้กำลังอึ้งความใหญ่ของมันครับตัวใหญ่มากไอ้ปลาทูน่ายักษ์ที่เห็นตรงนี้เนี่ยนะครับน้ำหนักตัวหนึ่งก็ตกประมาณ58กิโล
ค่ะ โอ้ยหนักมากอะหนักกว่าเราอีก
นะครับ แล้วรู้ไหมว่าถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยเขาขายกันอยู่ที่เนี่ยนะประมาณเท่าไหร่ให้ทาย
เท่าไหร่อ่ะแสน
ไม่ถึงใช่ถูกกว่านั้นประมาณ
จริงเหรอ
30,000 กว่าบาทครับ
เฮ้ยต้องบอกว่า
ถ้าเมืองไทยน่าจะเยอะใช่
ถูกมากนะเพราะว่าโอโทโร่ต่อคำนี่คือแพงมากเลยนะแต่นี่อาจจะเป็นตลาดขายส่งเนาะมันเลยแบบไม่แพงอ่ะคือถ้า30,000กว่าบาทได้โตเท่าเนี้ยไปขายได้เยอะมากอ่ะ
แพงอันนี้ โอ้เยอะมากไม่รู้กี่คำ
อ๋ออยากไปประมูลบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้ได้เห็นบรรยากาศการประมูลปลาเสร็จแล้วนะฮะคึกคักมากเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูตลาดจริงๆที่เขาประมูลเสร็จแล้วเขาก็จะไปขายปลาที่นั่นนะ
ค่ะ ใช่ ซึ่งเราจะได้ชิมแล้วใช่ปะ
ได้ชิมด้วย
โอเคไปเลย
ไป
ตามไปลิ้มชิมรสหอยปีกนกตัวใหญ่ส่งตรงจากท่าเรือ และทานอาหารญี่ปุ่นรสเด็ด ที่แอมและจอยต้องยกนิ้วให้ ติดตามได้ช่วงหน้าเลยนะคะ